ก็ไอ้นี่
เป็นเชอรี่ครับเชอรี่พื้นบ้านเท่านี้แหละ
โอ้มันมากินกล้วยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับเอาใบกล้วยใบหยังนั่นแหละให้มันกิน
โอ้
เวลาเราทำความสะอาดตัดหยังตัดหญ้าเอาทิ่มลงสิ
เต็มบ่อเลยพี่น้องนะครับ
ครับก็จะมีปลานิ่น ปลาดุก พื้นบ้านเฮา
ปลานิ่นปลาดุก
ครับปล่อยแบบธรรมชาติหากินเอง
ครับ
มันได้กับปวกมีปวกมีหยังแหละครับให้กิน
เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบบ่ต้องใส่หัวอาหารเลยได้เนาะ
ครับแบบบ่ต้องใส่งบหลายนะ <laughs>
โอ้นี่มันเป็นระบบน้ำหมุนเวียนบ่นี่
เป็นระบบอันนี้ปล่อยน้ำแบบจากโซลาร์เซลล์
อ๋อปล่อยใส่บ่อนี่มันก็สิไปบ่อข้างล่างอีกเนาะ
ครับผมผมเสียบ่อแต่แต่ก่อนบ่อนี่ก็เลี้ยงปลาให้กันครับ
โอ้ในนี่มีปลามีหอยเนาะไอ้เนาะ
ครับมีปลามีหอยมี
บ่า เป็นตลาดหลังบ้านเลยพี่น้องนะครับ
ครับ
โอ้ยความสุขไอ้คือบ่ฮอในบักซีดาเฮานี่ บ่าวทัดพาพี่น้องมา เยี่ยมยามถามข่าว พี่โอ๊ตนะครับ เจ้าของสวน เป็นคนบ้านปะเตี้ย ว่าเพิ่นคิดจังไดนะครับ เพิ่นคือมักทางด้านการเกษตรนะครับพี่น้องเนาะ ปลูกได้สวยงามครับพี่น้องเป็นกล้วยหอม กล้วยไข่นะครับ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพืชผสมผสานนะครับ ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะพี่น้อง ในสานี่เขาเลี้ยงปลายังไง
เป็นปลานิ่นครับ
โอ้สุดยอด
ปลานิ่นแน่หอยจูบแน่หอยเชอรี่แน่ครับ
<laughs> เอาทุกอย่างได้เนาะ
ครับเอาแบบบ้านๆเฮาที่หาได้นะครับมาปล่อย
อืม ไปหาซื้อกินมันก็ยากหน่อยเนาะ
เมียนครับ
อู้
เป็นบ้านๆเฮา
เฮ้ยว่ามันเฮ็ดเล่นๆตัวนี่ ปาดแม่
ที่มันยังหน่อยอยู่
บักหอยหยังก็ไอ้นี่
เป็นเชอรี่ครับเชอรี่พื้นบ้านเฮานี่แหละ
โอ้มันมากินกล้วยเนาะไอ้เนาะ
เมียนครับเอาใบกล้วยใบหยังนั่นแหละให้มันกิน
โอ้
เวลาเฮาทำความสะอาดตัดหยังตัดหญ้าเอาทิ่มลงสิ
เต็มบ่อเลยพี่น้องนะครับ
ครับก็จะมีปลานิ่น ปลาดุก พื้นบ้านเฮา
ปลานิ่นปลาดุก
ครับปล่อยแบบธรรมชาติหากินเอง
ครับ
มันได้กับปวกมีปวกมีหยังแหละครับให้กิน
เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบบ่ต้องใส่หัวอาหารเลยได้เนาะ
ครับแบบบ่ต้องใส่งบหลายนะ <laughs>
โอ้นี่มันเป็นระบบน้ำหมุนเวียนบ่นี่
เป็นระบบอันนี้ปล่อยน้ำแบบจากโซลาร์เซลล์
อ๋อปล่อยใส่บ่อนี่มันก็สิไปบ่อข้างล่างอีกเนาะ
ครับผมผมเสียบ่อแต่แต่ก่อนบ่อนี่ก็เลี้ยงปลาให้กันครับ
โอ้ในนี่มีปลามีหอยเนาะไอ้เนาะ
ครับมีปลามีหอยมี
บ่า เป็นตลาดหลังบ้านเลยพี่น้องนะครับ
ครับ
โอ้ยความสุขไอ้คือบ่ฮอในบักซีดาเฮานี่
ว่าอยู่ละมื้อนี้ก็บ่ถ้าเขาไปซื้อมันเริ่มเขาไปในบ้านยังไม่ได้ก็ไปซื้อถุง
ปาดพี่น้องปลูกมาจากเดือนจากปีละไอ้นี่
เก็บ ปลูกเขา เดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดนะครับประมาณนี้แหละ
อืมต้นทุเรียนก็มีเนาะครับเนาะ
ครับ
ทุเรียนก็มีได้พี่น้องนะ ต้นทุเรียน นี่ก็บักซีดากิมจู
ครับ
อ๋อน้ำก็มาไหลตรงนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับพอมันหล่นนะมันจะลงนี่ กำลังเตรียมบ่อเตสิเอาปลามาลง
ไหลโจกๆเลยพี่น้องนะครับ เสียวปลายังมาลงไง
คิดว่าจะเอาปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เรื่องจะเอาปลาเข็งปลาเข็งไอ้ชุมพรเท่านี้แหละ
ปลาเข็งไงปลาเข็งชุมพรเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ปลาหมอเทพ
เอาหมอเทศ เตรียมบ่อ
โอ้เฮาใส่กล้วยหอมเบิดเลยบ่
เป็นผสมผสานครับ
ผสมผสานมีต้นมะมีพร้อมมีต้นมะพร้าวพร้อม
ครับ ครับ ครับผม
มีไผ่หอมไผ่หวานพร้อม
มีไผ่ครับมีไผ่มี ลิ้นจี่มีเงาะ
อืม
ทุเรียนมี หลายอย่างครับ
บัดนี้เฮาคิดจังไดเฮาคือได้มาปลูกแนวนี้เนาะ เห็นคนอื่นเขาปลูกยางปลูกหยังเฮาคือแบ่งที่ดินเฮามาปลูกแนวนี้
จากความคิด
เป็นพืชผสมผสานอยากอยากเฮ็ดแนวนี้ไว้
ครับ คิดว่าอยากเฮ็ดแนวนี้ครับแบบว่ามันขอให้มันมีกินนะครับนะเป็นพวกผลไม้หลากไม้จังซี่นะครับ
ขอให้มันมีกิน อ่าพี่บ่าวโอ๊ตนะครับคนอุบล
ครับ
ในเฟซชื่อว่าจังไดก่อย
ไอหากินซ้ำตายบ่าวโอ๊ดเมืองอุบลครับ
<laughs> สุดยอด หาคิดเศร้าตายบ่าวโอ๊ตเมืองอุบล
ครับ
หูจักกันทั้งเฟซเนาะไอ้เนาะเฮา
ครับผม
โอ้ยไกลๆกันนึงแต่ว่าพี่น้องเส้นผมบางภูเขานะครับก็ได้ไกลสวนบ่าวทัดได้นี่ขี่มอไซค์มาก็ฮอดแต่ว่าบ่เคยเห็นนะครับมันอยู่ลึกๆพี่นะครับพี่น้อง
ครับครับ
อันพายังลงเบิ่งข้างล่างอีกนะไอ้มีสาอีกบ่
ครับผม ข้างล่างเป็นไอ้ห้วยครับห้วยธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์นะพี่เนาะ
ครับ นี่กำลังไอ้ลง หอมกล้วยหอมหอมทองปทุม สั่งพันธุ์เพิ่นมาปลูก
กล้วยหอมทองปทุม
ครับผม เพิ่งเริ่มครับต้นนี้เพิ่งเริ่มขยายไปเรื่อยๆครับผม
ตะกี้เฮาเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพ
หาตะล่อนตะล่อนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับเดี๋ยวก่อน
หนีมาอยู่ย้อนโควิดบ่าย
กะ แม่นครับ เศรษฐกิจบ่ดีเนี่ย
<laughs>
หาเงินฝืดเครื่องแน่กะ
แต่ตอนนี้หลักๆเลยเฮาอ่ามียางกรีดหน่อยเนาะ
ครับกรีดยางไว้นะแม่รับจ้างทั่วไปครับ
โอ้ก็อยู่ได้เนาะไอ้เนาะ
ครับติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นสิ
อ๋อรับจ้างติดตั้งโซลาร์เซลล์นำบ่
แม่นครับ
โอ้
แถวนี้ผมเลยติดรอติดวัตถุมง
เอาเฮาเป็นลูกจ้างเขาหรือเฮาเป็นเจ้าของเลยไอ้
เป็น นายของตัวเองนะครับเป็นเจ้าของเฮ็ดเองติดตั้งเองครับ
อ๋อ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากติดตั้งเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยติดต่อไอ้ได้เลยแม่นบ่
ครับแล้วเอาเขตไกลๆนี่เด้อ
เอาเขตใกล้ๆเอาเขตอำเภอบุญทลิกอำเภอน่าจะรวยเฮานี่เนาะ
เขตไกล เขตเพื่อบุตรี ครับเอาเขตไกลๆเฮานี่แหละ
อำเภอเดชนี่เนาะไอ้เนาะ
ครับ
โอ้นี่เป็นไผ่หยังเนาะนี่เนาะ
ไอ้ตรงลืมแรงครับ
ไผ่ตรงลืมแรงนะพี่น้องนะ
ครับผมครับพอมีกินอยู่เบิดปีนี่แหละ
กินอยู่วัดปีบ่บ่บ่เศร้าจักเทื่อบ่ายนี่
ครับบ่เศร้าครับบ่ถึงน้ำเนี่ย
โอ้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ
ครับ ไปอยากก็มาตัดเอามาสับเอาแบ่งปันครับ
ที่แรกก็บ่าวทัดเห็นอ้ายเพิ่นถ่ายลงเฟซครับพี่น้องก็เลยสนใจนะครับว่าโอ้เพิ่นมีสวนตัวนี่ ก็เลยลองคุยถามกันกันทางเฟซ ไปไปมาๆว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่ว่าขี่รถผ่านบ่ซุมื้อว่าซั่น โอ้ผมก็เลยงงคักเลยบาดนี่ เฮ็ดได้งามหน่อยเนาะปลูกหญ้าพร้อมไว้นี่
ครับเป็นหญ้าให้งัวเพิ่นมาพวกลุงเพิ่นมาปลูกนำครับ
หญ้า อ๋อ
แต่พื้นที่ยามแล้งเพราะว่าอยู่นี่มันมีน้ำ แบบโซลาร์เซลล์นะยามนี่ก็ปล่อยลงร่องต้นไม้มันก็เข้ามานี่มันก็พอดีอาศัยปลูกหญ้าไปนำเลยนี่ครับ
ครับผมเฮามีทั้งกล้วยหอมมีทั้งกล้วยน้ำว้า
ครับ
อืมบักซีดาก็มีพี่น้อง เอานั่นต้นอิหยังไอ้นั่นต้นบัก เงาะบ่ครับนะ
เป็น ลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่
ครับลิ้นจี่นอพคอเพิ่นนั่นละ
โอ้
นอพคอหนึ่งเพิ่น <laughs> สร้างมากำลังเขาได้ สามสี่เดือนนี่แหละครับปลูกได้สามสี่เดือนนี่แหละกำลังเริ่ม
อืม โอ้มันงามตัวล่ะ
ก็จังว่าผมก็ว่าอยู่
แตกยอดแตกใบงามตัวล่ะ
แม่นครับ
มันเป็นตาได้กินได้นี่
ผมก็จังว่ามันสิเป็นจังไดก็
อืม เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่งเริ่มครับ
งามครับผม วันนี้มาเซอร์ไพรส์ครับพี่น้องมาถ่ายทำให้เลยนะครับ โอ้บ่ฮอบ่ฮอเอาเลยไอ้
ยังครับโอ้ยหามือว่างๆก็ไม่ได้ว่างก็เทื่ออยู่
บ่มีเวลาฮอเลยนะครับ ยากงานหน่อยเนาะ
ครับมันหลายอย่างอยู่
อืม
ว่างๆก็เฮ็ดแต่ละหน่อยครับบ่ได้เฮ็ดเต็มที่ดอก มีเวลาว่างๆก็เฮ็ดแต่ละหน่อยเอา
ใจเฮามักแนวนี้ไว้
แม่นครับผมว่าเฮ็ดจังซี่มันสิยั่งยืนกว่า
อย่างยืนกว่าหน่อยเนาะ
ครับ เพราะว่ามาคิดเบิ่งแล้วหาเงินได้ก็ต้องซื้อกินคือเก่านะครับ
แม่นแม่นแม่นเฮาเป็น
สู้เฮาปลูกไว้เฮาเก็บเงินที่เฮาอยากซื้อกินนั่นเอาไปใช้แนวอื่นซะผมว่า
เฮาเฮ็ดหลุมหลบภัยเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เป็นทั้งตลาดในหัวในสวนเป็นตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใด
เลือกเลือกกินก็จังขายนั่นนะ ว่าถึงว่า
อันนี้ต้นหยังไงนี่ต้นมะกรูดบ่หรือต้นหยังเนาะ
เป็นส้มโออินเดียครับนี่
เป็นส้มโออินเดีย
ครับไอ้ที่ว่าลูกสีแดงเนื้อสีแดงมันนั่นล่ะ
หัว อ๋อ
สั่งมา
เป็นต้นส้มโอสีแดง
ครับ
ของอินเดีย
แม่นครับ
บ่ เขาทาพี่น้อง
ครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
แต่เป็นการพิงพึงรีเริ่มน้อยเนาะ
ครับเพิ่งเริ่มครับ
เอาไปเบิ่งปลาทั้งผุนน้ำครับพี่น้องนะครับ โอ้บักซีดาอ้ายกับเป็นหน่วยบักกิมจูตัวนี่
แม่นครับขยายต้นพันธุ์จากต้นนาทางล่ะต้นพันธุ์
เด้อพี่น้องเด้อ กิมจูไรเม็ดน้อยเนาะ
ขยายเอง ครับไหลเมล็ดครับ
โอ้ซ้ำพ่อแม่นหน่วยมันเป็นยาวๆพี่น้องนะครับ
แม่น มันจะไหลเมล็ดพวกนี้
เขาปลูกไผ่พร้อมน้อยนะทั้งข้างเนาะ
ครับผมกำลังขยายไปเรื่อยๆ
ขยายไปเรื่อยๆ ปลูกไผ่พร้อมนะพี่น้องนะ
ครับ นี่ก็ตอนเองขยายเอง
อันนี้เอื้อนไผ่ตรงบ่ายนี่
แม่นครับต้นแม่มันกันนั่นละ <laughs> ต้นนั้นละ
อ๋อเขาขุดมาจากต้นแง่เนาะ
ครับผมมาซ้ำไว้
โอ้เขาทาพี่น้องครับ
นี่เริ่มนี่เริ่ม
ในเนื้อที่ของเฮาอยู่นี่เท่าใดไอ้
เป็นเนื้อที่สามไร่ งานนี่แหละครับ
อืมแต่ว่าเฮาปลูกมันส่วนหนึ่ง
ครับ มันก็บ่ได้ตั้งใจปลูกหรอกมันมันว่างก็ซื้อน้องก็เลยมาปลูกเล่น
เนี่ย <laughs> ปกติแล้วเราเป็นคนบ้านปะเตียเนาะ
ครับผม
ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พร้อม สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับราคาเป็นจังไดอ้ายติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์
ก็ เริ่มต้นที่หมื่นห้าครับชุดอันนี้รุ่นเล็ก
อ๋อมีชุดเล็กชุดใหญ่
แม่นครับแล้วแต่ระบบน้ำที่ใส่น้ำหลายน้ำน้อย งบประมาณ
บาทนี้แผงโซลาร์เซลล์เฮานี่ ชุดเล็กนี่จักแผ่นพี่
แผ่นหนึ่งครับปั๊มตัวหนึ่งแผ่นตัวหนึ่งพร้อมติดตั้งครับพร้อมใช้งานเลย
หนึ่งแผ่น มีตู้ control พร้อม
มีตู้ control มีอะไรยังเรียบร้อยครับ
มีตู้ control มี พร้อมใส่งานเลยว่าสันเถาะ
แม่นครับ
หมื่นห้า
ครับหมื่นห้า
โอ้พอติดเด้อพี่น้องนะบ่ได้แพงครับผม
ไม่ได้แพงครับแค่นี้เฮ็ดกันเองครับบ้านๆแบบ เอาแบบ
ใส่เป็นยี่สิบปีเท่าไหร่เนาะ
ครับแล้วแต่การใส่ของเฮาระบบของเฮาคือกัน
อืมเป็นแผ่นมือหนึ่งเลยบ่าย
เป็นแผ่นมือแรกเบิดแหละครับใส่ระบบโมโนเบิด
อ๋อ
เฮ็ดเองติดตั้งเอง
แผ่นจักวัตต์นอจักโวลต์เนาะ
ขึ้นอยู่กับตัวปั๊มเริ่มต้นที่สามร้อยวัตต์ขึ้นไปครับ
อ๋อเขาจะปรับให้มันพอดีกันเนาะ
ครับมันต้อง balance กับปั๊ม
ครับผม เอาพาไปเบิ่งแต่กันนั้นศาลาแต่กระท่อมเนี่ยนะคือเขาทาแท้วะ
ครับ ที่นอนเนี่ย
<laughs> เห็ดเขาทาแห้ง
ยังมันแรงมากอะนอน
พี่น้องเลี้ยงปลาดุกไว้นี่นี่
เป็นปลาดุกครับแล้วก็มีปลาไอ้ สมประสานเนี่ย
โอ้ มีหอดปลาสลิดพี่น้อง อู้ปลาดุกคือตัวใหญ่แท้ไอ้
แม่นครับปลาดุกเอามา
อ้าเจ้าบ่กินจักเที่ยบ่นี่
มันเหลือกินกันเลยที่ต้นมันก็เอามาปล่อยแบบนี้ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยปลาดุกรัสเซียบ่หรือปลาดุกใหญ่
บิ๊กอุยครับ
อีกุย
เป็นบิ๊กอุย
ว้าวเอาเขาซื่อๆนี่ให้เพิ่นกิน
นี่แหละครับเศษอาหารเท่านี่แหละมันเหลือมันก็ถิ่มลงนี่มันก็มากิน
โอ้แบบพอเพียงคักอีดีพี่น้องนะครับ
เศษอาหารอาหารมัน
อาไอเดียเขาท่าแท้ว่า อันนี้เป็นที่พักเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับที่พักที่นอนนี่แหละ
อ๋อเขาท่านะพี่น้องนะ
เห็นเล่นไป
โอ้ยตั้งเสียเฮาเบิดจักหมื่นเนาะนี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่กระท่อมเฮานี่ล่ะ
กระท่อมครับเริ่มต้นที่ประมาณหมื่นนี่แหละครับ
เฮาเฮ็ดเองบ่
ร่วมครับเฮ็ดเอง
อ๋อเฮาเฮ็ดเองถึงว่าเนาะครับเนาะ
ซื้อเสาซื้ออันนี้ครับก็หาพี่หาน้องมายกมาปูซอย
อืม
ก็มีอัดท้องแผ่น
ครับผม
ตอนนั้นก็ไม้จ้างเขาพาเอา
ครับเลี้ยงไก่โอ้ตัวนี้เฮาเลี้ยงหยังครับนี่
ไอ
ปลาหยังปลาหยังไอ้
เป็นปลาป่าครับปลาป่าปลากดแล้วก็ปลาธรรมชาติแน่ครับผสมผสานกัน
ปลาปากนี่ปลาตะเพียนเนาะ
เป็นปลาตะเพียน
ปลากด
เฮานี่แหละครับแม่นครับ
ปลากดบ้านเฮา
ปลากดป่านเฮานี่แหละครับ
อืมเขาทา
แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นมันดอกต้อง
อันนี้ขุดเองหรือใส่รถไอ้
เป็นแมคโครครับเขามันมาขุดให้
แมคโครน้อยบ่
แมคโครใหญ่นะครับ
โอ้แมคโครใหญ่เลย
ครับเพิ่นมาเอาดิน
เพิ่นมาขุดเอาดิน
ก็เลย ยอมเสียสละเอาดินให้เพิ่น
โอ้ได้
เพื่อเฮาสิได้คลอง
เขาก็ได้คล้องเลย
แม่นครับ
จกฟรี
จกฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่าย
โอ้ย่าไปหอดพุ่นเลย
ครับมันจะมีสองวอตัวนั้นก็เป็นตัว L กันครับ
อืมครับครับไปไปเบิ่งทะพลน้ำไอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศดีฮะ บ่ได้เตรียมการล่วงหน้าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
บุกจู่โจมเลย เมื่อวานก็ไปจู่โจม
<laughs> บ่
แปลงกระท่อม
โอ้โห
ของ อ่าเสีย
อืม เขาไปจู่โจม
เสียอันของพี่อัน โอ้นี่ก็เลี้ยงปลาคือกันเนาะ
ครับผม
บ่ได้เสียเงินพ่อบาทพี่น้องได้สาหน่วยหนึ่งสองหน่วย
แม่นครับ สาสองหน่วย
ว่าเขาทาไป คลิปนี้บ่าวทัดรบกวนพี่เพิ่นบ่ได้ดนนะพี่น้องเนาะพอดีว่าต่างคนก็ต่างติดภาระ พี่เพิ่นก็ต้องไปเฮ็ดเกี่ยวกับหน้าที่การงานเพิ่นนะครับ อันสาตัวนี้เฮา เลี้ยงปลาปากปลากดคือกันไว้
ตัวนี้เป็นปลาดุกปลาช่อนนาเฮานี่นะครับปลาค่อปลาหยังนี่ครับ
โอ้
เป็นปลาดุกพื้นบ้านปลาพื้นบ้านเฮาครับ
ปลาดุกปลาสอนหน้า ปลาพื้นบ้านนะครับ
ครับเลี้ยงหอยจูบหอยเชอรี่เฮานี่แหละ ลงผสมผสานกันไป
เฮาคิดไว้โดนแล้วว่าเฮาอยากเฮ็ดแนวนี้
ครับ
โอ้เข้าท่าเด้อพี่น้องนะสำหรับพี่น้องท่านใดมีทีมีทางอยากเฮ็ดคืออ้ายเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์เริ่มต้นได้เนาะ
ครับเป็นการเริ่มต้น
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่หลายๆนะครับพี่โอ๊ตด้วยนะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ